ทางท่านนายก ทางรัฐมนตรีเนี่ยเขาก็ฝากผู้ว่ามาให้ดูแลพี่น้อง เนาะเราก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องราชการ จะสั่งเราที่ทำงานนะเราก็ทำให้ครอบครัวก็ต้องภูมิใจ ไม่ต้องร้องไห้แต่ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรครับเป็นกำลังใจ กำลังใจกัน พี่สาวเนาะเข้มแข็งนะครับ เอาพี่สะใภ้ดูจัดหางานจะเข้ามาดู ไม่ต้องห่วงต้องเข้มแข็งเขาไปดีแล้วนะ ถ้าเราโศกมากเนี่ยเขาจะห่วงเรามาก
พบปะแล้วก็พูดคุยกับครอบครัวของคุณพงษ์พัฒน์
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแล้วก็ ท่านทีมงานกาชาดแม่ ที่ไปทำงานที่ อิสราเอลผมผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับได้มา ในหน่วยงานไหนมีหน้าที่ทำอะไรอย่างไร ในส่วนพื้นที่ศรีสะเกษเนี่ย เราได้ก็มาพบกับคุณพ่อคุณแม่พี่สะใภ้ของพงษ์พัฒน์ใช่ไหมครับ แล้วก็
นะครับกระผมนายวิชัยเลิศพัฒนานันท์การแรงงานจังหวัดศรีสะเกษครับวันนี้ก็ได้ ลงมาเยี่ยมครอบครัวของ น้องนะครับซึ่งก็ถึงกับเสียชีวิตนะครับก็อยากจะกลับเรียนว่าในส่วนของการ ดูแลเรื่อง
พี่น้องทราบครับก็มีสิ่งสื่อสารหลักๆก็ภูมิใจของจังหวัดศรีสะเกษและเป็นความภูมิใจความผูกพันของพี่น้องชาว
มีอะไรบอกพวกเรานะครับเราก็ ยืนยันว่าจะประสานไป
ระดับหนึ่งส่วนวันนี้พอทราบข่าวมานะคะก็ทำพวกเราทำได้ก็คือท่านมาจากหน่วยงานคณะแรงงานก็ได้นำสิทธิพิเศษต่างๆ
ครับขอบคุณครับ ก็นำเรียนท่านผู้ว่าราชการ
หน่วยงานไหนมีหน้าที่ทำอะไรอย่างไร ในส่วนพื้นที่ศรีสะเกษเนี่ย เราได้ จัดตั้งศูนย์ประสานงานเพื่อช่วยเหลือแรงงาน ที่ไปทำงานที่อิสราเอลนะครับขึ้นนะครับโดยมีสำนักงานอยู่ที่ สำนักงาน แรงงานจังหวัดนะครับซึ่งมีทีมงาน สำคัญคือ ข้าราชการสังกัดกรมกระทรวงแรงงานนะครับทุกภาคส่วนนะครับและนอกจากนี้นอกจากหน่วยราชการในกระทรวงแรงงานแล้วจะมีส่วนประกอบอื่นนะครับ เช่นกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับแล้วก็ในส่วนของ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งจะเป็นผู้อำนวยการศูนย์นะครับแล้วก็จะมี คนสำคัญอีกคนหนึ่งก็คือนายอำเภอนะครับจะเข้ามาเป็นผู้ประสานงานเรียนพี่น้องอีกครับว่าสิทธิต่างๆเนี่ยนะครับทางกระทรวงแรงงานเนี่ยจะเข้ามาลงมา ที่ครอบครัวครับโดยคนที่เราจะเข้ามาหาพี่น้องก็คือ จัดหางานจังหวัดเนี่ยจะมาอธิบายนะครับ หลังจากนี้เนี่ยจะส่งทีมงานมาอธิบายกับครอบครัวว่าครอบครัวเราเนี่ยจะมีสิทธิอะไรนะครับ นอกจากจัดหางานจังหวัดในส่วนกระทรวงแรงงานแล้วเนี่ยกระทรวงความ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ย ก็จะมีส่วนของ ความช่วยเหลือตามระเบียบนะครับเดี๋ยวทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของจังหวัดของจังหวัดเนี่ยก็จะมาดูแล นอกจากนี้เนี่ยยังมีของกาชาดนะครับที่จะลงมาดูแลนะครับในส่วนให้ความช่วยเหลือ นอกจากนี้ทางนายอำเภอนะครับแล้วก็ทางองค์กรเอกชนเนี่ยก็จะ ลงมาดูแลอันนี้ก็คือในส่วนของ การทำหน้าที่ในส่วนของจังหวัดศรีสะเกษ